Thai Herb at Home ค่ะชมสวนค่ะทุกคนช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ จะเห็นว่าต้นไม้ใบหญ้านี่คือออกกันอย่างสวยงามสดใสมากๆเลยค่ะ ที่แรกที่จะพาเพื่อนๆมาชมก็คือต้นหรือว่าเครือของ ใบอะไรเอ่ยนะคะ ใบนี้คือใบที่ช่วยในเรื่องของการลดพิษหรือขับพิษออกจากร่างกายนั่นเองนะคะ คือชื่อของใบอะไรคะที่คล้ายๆใบย่านางนะคะ ถ้าใครเป็น FC คงจะรู้จักนะคะว่าใบนี้ก็คือใบของรางจืดนั่นเองค่ะทุกคน โอ้โห ดูเห็นไหมคะว่าเขาใบสวยงามมากๆนะคะ และที่สำคัญคือใบของเขามีความสมบูรณ์นะคะ สามารถนำเอาไปตากแห้งแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็นำเอาไปใช้ยามที่เราต้องการจะใช้นี่เพื่อนๆมาดูค่ะ มาดูโซนที่โมลี่เคยเอามาปลูกไว้นะคะ ในช่วงหนึ่งนะคะที่
เคยขุดแบ่งออกไปให้กับผู้คนได้นำเอาไปเพาะปลูก แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ของใบรางจืดนั่นเองนะคะทุกคน
จุดหนึ่งนะคะที่นำเอารากของเขามาฝังไว้ แล้วก็เขาก็เจริญเติบโตได้อย่างสวยงามนะคะทุกคนจะเห็นว่ามีต้นไม้ใบหญ้าคือขึ้นกันให้ทึบไปหมดเลยค่ะ หลังบ้านนะคะ เราก็จะไม่ค่อยได้ดูแลเขาสักเท่าไหร่นะคะ ปล่อยเขาเจริญเติบโตผสมผสานกันอย่างลงตัวหรือเปล่านะคะ <laughs> คือจะออกเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเตยเอยต้นไผ่เอยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรามีต้นรางจืดหรือว่าใบรางจืดอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาจะอยู่กันอย่างแบบสบายๆเลยนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาขึ้นกันแบบอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่นำเสนอเลยทีเดียวค่ะนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับลำน้ำลำห้วยนะคะ นี่อีกที่หนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งก็คือต้นชะพลูหรือใบชะพลูนะคะ โอ้โหเห็นไหมทุกคนว่ามันออกใบแบบชนิดที่ว่าสวยใสสดใสมากๆนะคะ เพราะว่า ฝนค่ะช่วยชะล้างพวกควันพวกฝุ่นพวกละอองต่างๆออกจากตัวของใบนั่นเองนะคะ โอ้โหสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้ก็จะมีฝนนะคะ แต่ช่วงที่ไปถ่ายนี่คือพื้นดินแห้งไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าฝนมันไม่ค่อยจะตกแล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นพริกนะคะที่ออกเองแล้วพอออกแล้วนะคะ แม่กับพ่อก็จะมาพยุงเขาให้เจริญเติบโตนะคะ ดูต้นนี้นะคะทุกคนทำค้างนะทำในส่วนของ ไม้พยุงให้เขาได้อยู่อย่างสวยงามนะคะ นี่คือออกมาเยอะแยะเลยค่ะ ก็เก็บกินได้หลายๆ ครั้งเลยนะคะ นี่นะคะ สีเขียวสดใสพร้อมสำหรับการเก็บนะคะ แล้วก็นำไปทำน้ำพริกกะปิหรือว่าไปใส่ส้มตำใส่แกงต่างๆได้นะคะ ตำลึงนะคะที่ออกกันเยอะเลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของต้นผักปลังด้วยนะคะทุกคนที่บ้านเนี่ยจะมีทั้งผักปลังเขียวแล้วก็ผักปลังสีม่วงนะคะ ก็หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็จะ mix and match นะคะ อยากทานอะไรก็วิ่งเข้าสวนเข้าป่านะคะ ด้านหลังบ้านก็จะอึมครึมจะมีต้นไม้ใบหญ้าเยอะนิดนึงนะคะ มาดูที่โซนนี้นะคะ ก็ใกล้ๆตัวบ้านก็จะมีต้นว่านหางจระเข้ค่ะทุกคน ก็สวยงามนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาก็อุดมสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะก็ได้ฝนได้น้ำก็จะมีความเขียวฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเขาโดนแดดเยอะๆเขาก็จะมีความเหลืองนะคะทุกคน โอ้ถัดมาก็จะเป็นต้นกระเพราค่ะทุกคนนี่ลำไยก็กำลังขึ้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีดงทั้ง ผักอะไรนะ ที่หลายๆคนก็ เขียนมานะคะว่าคอมเมนต์มานะคะว่าอยากได้ต้นพันธุ์เขาเรียกว่า ผักไห่นะคะ ผักไห่นี่เพาะยากมากๆยังเพาะไม่ได้นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นตะไคร้นะคะ ออกกันอย่างสวยงามลำต้นนี่คือใหญ่โตเลยค่ะ โอ้โหนะคะ ใส่แกงอะไรนะคะแกงอ่อมนะคะทุกคนหรือว่าแกงหน่อไม้ หรือแกงเปิดนะคะ ก็อร่อยเลยค่ะ ด้านหน้าอยากนำเสนอมากๆนะคะ ต้นนี้ ต้นมะยมซึ่งมีมะยมลูกมะยมนี่ออกเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนดูดินะคะ ออกแบบพวงใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ยจะต้องหาเวลามาเก็บแล้วก็นำเอาไปแปรรูปนะคะ ไม่งั้นเสียดายของนะคะ โอ้โห เปรี้ยวๆเลยค่ะทุกคนแบบออกแน่นนะคะ เก็บเนี่ยเมื่อไหร่จะหมดนะคะ นี่ต้นเดียวก็คือออกกันอย่างบ้าคลั่งกันเลยนะคะ ปีนี้คือบอกเลยว่าผลหมากรากไม้ขึ้นกันอย่างหนาแน่นนะคะ โดยเฉพาะมะยม <laughs> ขึ้นเยอะมากนะคะ วันสองวันที่ผ่านมาก็ไปเก็บมาแล้วนะคะ คือ จะบอกว่าเก็บกัน อยู่ท่ามกลางดงของยุงนะคะ ไปเก็บช่วงเย็นนะ ยุงก็จะเยอะนะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ป่าใกล้เขานะคะ ยุงก็จะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้โหนะคะ กว่าจะฝ่าดงยุงแล้วก็ไปเก็บออกมาได้นี่คือรอดพ้นจากไข้เลือดออกมานี่ก็บุญสุดแล้วนะคะ มาด้านหลังบ้านค่ะทุกคนนี่จะนำเสนอเหมือนกันนะคะ ก็คือส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามค่ะเนี่ยค่ะออกมาแล้วนะคะ จริงๆก็ออกมา2ปีแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เอานะเด็ดออกเข้าปีที่3นะคะ ก็เนี่ยค่ะก็ออกได้ประมาณนี้นับๆดูก็10กว่าลูกเบาๆนะคะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นต้นมะนาวค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีพายุเข้าค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้ก็จะมีความแบบเอียงไปทางฝั่งของ กำแพงนะคะกำแพงบ้านนี่คือเอียงออกไปเยอะเลยนะคะพอโดนพายุค่ะโน้มเอียงมาใกล้ตัวบ้านนะคะแล้วก็ลำต้นของเขาก็มาแบบชิดกับใกล้ๆกับหน้าต่างบ้านเลยนะคะทุกคนเก็บง่ายมากๆเลยค่ะนะคะพร้อมให้เจ้าของบ้านเก็บมากๆนะคะเก็บง่ายเก็บได้ค่ะโชคดีนะคะที่ว่าเขายังมีชีวิตรอดปลอดภัยอยู่นะคะและนี่ก็คือในส่วนของสวนนะคะสวนผลหมากรากไม้ผักต่างๆนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะกด Subscribe กันต่อเนื่องต่อไปด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการ support นะคะนี่แหละค่ะก็เป็นต้นมะนาวนะคะแล้วลูกมะนาวที่อยากจะนำเสนอเพื่อนๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะขอตัวก่อนนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณที่ติดตามกันนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะ